เย่เหอนาราอี้หลานลี้ภัย พงสาลีลาวเหนือสุด หนึ่ง เงาอดีตใต้ต้นชาโบราณ ยอดเขาชาเหนือสุดพงสาลีพรมแดนลาวจีนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้าวหอมมะลิยืนนิ่งใต้ต้นชาโบราณลมหายใจช้าสายตาจับจ้องลงไปยังรากไม้ ที เอช เอ หกพัน ยืนข้างเธอแฝงกายอยู่ในเสื้อคลุมประมงล้านนา เขาไม่พูดอะไรนอกจากกวาดตารอบยอดเขาและดินที่ยังคงชื้นด้วยหมอก ในมือของข้าวหอมมะลิศรควอนตัมสั่นเบาๆ เหมือนสัมผัสบางสิ่งที่ลึกเกินเสียง หรือเกินกาลเวลา ข้าวหอมมะลิ เสียงกระซิบ ตรงนี้มีบางอย่างร้องไห้อยู่ใต้ดิน สอง เสียงในรากไม้ เมื่อลงมือลูบดินเบาๆบริเวณโคนต้นชาศรควอนตัมก็สั่นแรงขึ้นข้าวหอมมะลิหลับตาพลังงานบางอย่างแทรกเข้าสู่สติ ภาพนิมิตเข้ามา หญิงสูงศักดิ์ในชุดคลุมเข้มผู้ซึ่งลี้ภัยมากับราชองครักษ์จากราชวังต้องห้ามปักกิ่งกำลังปลูกต้นชาพร้อมทั้งฝังเศษศรลงในดิน รอบตัวคือหมอกและเสียงพึมพำจากซินแสลาวคนหนึ่ง สิ่งนี้จะจารึกความกลัวของพระนางและจะไม่มีใครลืม สาม หงที่หวาดกลัว เสียงในหัวชัดขึ้นราวกับผ่านมากว่าร้อยปี เย่เหอนาราอี้หลาน เสียงสะอื้น ข้าเคยเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา แต่ความกลัวบีบให้ข้าเป็นปีศาจในสายตาผู้คน ต้นชาถูกปลูกและเศษศรถูกฝังพร้อมคำสาปแห่งความทรงจำ ขณะที่นิมิตจางหายข้าวหอมมะลิคุกเข่าลงวางมือบนรากไม้ สี่ ปลดล็อกอดีต ที เอช เอ หกพัน ชะโงกมองเงียบๆไม่กล่าวคำใดข้าวหอมมะลิหยิบเศษศรควอนตัมแนบลงบนผิวดิน หมอกปะทุเป็นวงกลมรอบรากชา เสียงหนึ่งดังแว่วขึ้น อย่าจำข้าในฐานะผู้ปกครอง จงจำข้าในฐานะมนุษย์ผู้กลัวการถูกลืม ศรเปล่งแสงเสียงร้องเบาๆดังจากเบื้องลึกเหมือนใจใครบางคนที่รอการให้อภัย ห้า หยดสุดท้ายของประวัติศาสตร์ ข้าวหอมมะลิยืนขึ้นดวงตานิ่งสงบเธอหันไปหา ที เอช เอ หกพัน ข้าวหอมมะลิ เธอไม่ได้ขอให้ใครอภัย เธอแค่อยากให้ใครสักคนจำว่าเธอก็เคยกลัว ที เอช เอ หกพัน และวันนี้เธอไม่ถูกลืมอีกต่อไป หก ปิดบท ยอดเขาชายังยืนหยัดในสายลม ต้นชาที่ปลูกโดยจักรพรรดินีในยุคเปลี่ยนแปลง ยังคงมีรากแน่นลึกกับผืนดิน ในศรควอนตัม ความทรงจำของเย่เหอนาราอี้หลานไม่ได้หายไป แต่วางรากไว้เพื่อให้ใครสักคนเข้าใจ